ขณะเดียวกันพูดถึงนายพิธาวันนี้ย่องเงียบนะครับไปฟังความคิดเห็นจากนักอุตสาหกรรมคนรุ่นใหม่ครับ ไม่มีการแจ้งหมายงานอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับแกนนำของพรรคก้าวไกลวันนี้เนี่ยเดินทางไปเป็นวิทยากรพิเศษให้กับกลุ่มนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่กว่า สามร้อย คนที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทครับเป็นเวทีให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ได้นำเสนอปัญหาให้รัฐบาลใหม่เนี่ยถ้าเกิดตั้งได้นะแก้ไขให้หน่อย
ครับ
ซึ่งภายหลังการพูดคุยคุณพิธาไม่ได้สัมภาษณ์นะครับพูดแค่สั้นๆว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาหารือนะแต่เป็นการมารับฟังข้อเสนอจากคนรุ่นใหม่เท่านั้นแหละโดยแต่ละคนก็อยากให้รัฐบาลใหม่ทำธุรกิจให้เติบโตและลดปัญหาความเหลื่อมล้ำครับ
ครับวันนี้ไม่ได้เข้าไปหารือวันนี้เข้าไปรับฟังแต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้สองวันไปหารือกับสภาอุดเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะฮะคือมีคลิปหลุด คุณพิธาครับ ที่ปรากฏในโลกออนไลน์ลักษณะคือถูกภาคเอกชนเนี่ยโอ้โหบอกวิจารณ์ยับเลยครับ
อืม
นโยบายปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังท้วงติงกรณีการลาคลอดบุตรหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะฮะ คือประเด็นนี้เนี่ยในโลกออนไลน์ก็แสดงความคิดความเห็นกันเยอะทีเดียวครับว่าโอ้จริงๆแล้วในการหารือกันขนาดนี้เชียวหรือ
อืม
ล่าสุดเนี่ยทางรองประธานสอทครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านระบุว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยจริงๆมันเป็นการตัดต่อนะ มันเป็นการตัดต่อแค่บางส่วนยืนยันว่าวันนั้นบรรยากาศการพูดคุยนี่เป็นการถกเถียงกันเรียกว่าเป็นปกติครับ
ครับ
ย้ำว่าไม่ได้คัดค้านนโยบายขึ้นค่าแรงเลยครับส่วนนโยบายที่ขอปรับสวัสดิการเรื่องของการลาคลอดบุตรจากเดิมเก้าสิบวันไปเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยอันนี้เขาก็หารือกันแล้วก็ยังได้ขอให้ทางรัฐบาลก้าวไกลเนี่ยรับเรื่องนี้ไปพิจารณาด้วยครับ
มันเป็นมุมมองของของกลุ่มนายจ้างของภาคของผู้ประกอบการนะครับแน่นอนฮะมันต่างคนต่างมุมมองในในมุมมองของลูกจ้างก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราพูดเรื่องปัญหาแรงงานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสนับสนุนในเรื่องของ คณะกรรมการไตรภาคีอยู่แล้วนะครับว่าให้มันมีการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันมันสามารถคุยกันได้
ก็เป็นปกติก็ต้องหารือกันก็ต้องชี้แจงกัน
ครับ
นะครับทีนี้ตลอดทั้งวันวันนี้เนี่ยถ้าตามกำหนดการแล้วคุณพิธาจะเดินทางไปพบกับกลุ่มสุราก้าวหน้าแล้วก็กลุ่มแรงงานด้วยที่เทศบาลตำบลบางเสาธงที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับ
อืมครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศการคุยในห้องและอยู่ดีๆมีคลิปแล้วก็กลายเป็นแบบปมดราม่าขึ้นมาทั้งๆที่คนที่ไปคุยยังไม่ได้ตำแหน่งนะ
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เราคุยกันอยู่ว่าคนนู้นอยากได้อย่างนั้นคนนู้นอยากได้อย่างนี้ยังไม่ได้มีการเคาะออกมาอย่างเป็นทางการยังไม่ได้ตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการคุณพิธายังไม่ได้เป็นนายกเลย
ครับ อืม